ใครอยากดูรถจากสี่ล้อซิ่งชิงบัลลังก์แชมป์นะครับผมมาที่แหลมแท่นได้เลยตอนนี้นะครับพี่ๆเขาบอกจะอยู่ถึงช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้มีงานกิจกรรมรถมากมายมาโชว์กันที่แหลมแท่นเลยนะฮะตรงถนนคนเดินบางแสนนะครับผมสี่ล้อซิ่งชิงบัลลังก์แชมป์ก็มาด้วยนะครับหรือว่า Cars นั่นเองนะครับผมเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิติแนวตลกอเมริกันนะครับผมผลิตตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับโดย Pixar Animation Studio นะครับผมและจะจำหน่ายโดย Walt Disney Picture นั่นเองนะครับ ใครอยากเห็นตัวเป็นๆ ตอนนี้มาที่บ้านเราแล้วเนี่ยแถวแหลมแท่นบางแสนเลยนะครับผมผลงานการ Modify โดยพี่ๆจาก พี เอส Modify นะล่าสุดนะครับผมมีเจ้า Mater นะครับ เพื่อนคู่ซี้ของ Lightning McQueen นั่นเองนะครับ โอ้โห detail โคตรเหมือนเลย ไปดูตัวจริงกันเลยตอนนี้นะ รีบมาแล้วเดี๋ยวพี่เขากลับก่อนนะ